เทียนให้แม่บุ๋มเนี่ย
เอาเก็บไว้ตอนวันเกิดน้องตอมกับอุ้ยเดี๋ยวจะถึงวันเกิดป๊าป๊านะทีนี้
ห้า หก
ตัน
ตัน
น้องตอมฝากเทียน
เจ็ด
เดี๋ยวก่อนสิลูกใจเย็น
ให้แม่บุ๋ม
แปด
กำลังช่วยป๊าป๊า
เก้าป้าขอยืมไฟแช็กหน่อย
พอแล้วลูกน้องตอมพอแล้วมันเยอะไป
แม่บุ๋ม พอแล้วลูก อ่ะครบแล้วลูก
ๆปิดพัดลม
ปิดพัดลมไหนว่ามีพัดลมอยู่ไหม
อ่ะป๊าป๊าไฟแช็กมา
ไว้เห็นแล้ว
สองสี่หกแปดสิบคุณตัวนี้
โอเค
เอาจุดเลย
ปิดไฟไหม
ปิดจ้าอ่ะ
ไม่ปิดก็ได้
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวมันถ่ายรูปไม่เห็น
มันมืด
เฮ้ย
หรือ
อ้าวทำไมกลัวล่ะลูกน้องตอมกลัวไฟไหมอืม
เดี๋ยวจะระบัด
เห็นพี่คิวไหมพี่คิว
เห็นไหมพี่เขานั่ง
เออ พี่คิวไม่เห็นเป็นอย่างตั้นเลย
เออ
เพราะว่าพี่คิวเป็นพี่ประถมแล้วเนาะพี่คิวเนาะ
นี่คิว
พี่คิวจะขึ้นปสี่
แก๊งทีมงานคุณภาพอยู่โน่น
พี่คิวแสดงหนังไหม
อยู่อยู่ปอไหน
บรรยากาศ
อ๋อ อันนั้นพี่อะไรนะพี่ออมสิน
ปอไหน
เห็นไหมพี่เขาขึ้นปสี่แล้วตัวเองก็จะขึ้นพี่ปหนึ่ง
นาบอลทักโทรมาหาหลาน
หืมคนหนึงจะหนีหูขี่ดังอยู่เข้าก็ยาก
เออไม่เป็นไรน้ำเทียนมัน
เนี่ย
ๆมันเป็นอะไรลูกมันเป็นมันเป็นเทียนกินได้
แยกมากเดี๋ยว
มานิต้ามาลูกมาเร็วๆ
กินได้
มาหาป๊าป๊าเร็ว
ลูกเล่ายากแม่
กินได้ลูกกินได้
เออ จริงด้วยบังนาวบังนาวบอกอวยพรให้แม่บุ๋ม
ถ้าพูดไม่ฟังแม่จะเอาบักเน่าไปทิ้งเนี่ย
เร็วเร็วมาอวยพรให้แม่บุ๋มหน่อยลูก
วันเกิดน้องบุ๋มครับทุกท่านวันนี้เฮงเฮงปังปังๆ
เพลงให้
อ่ะเริ่มแล้ว
อ้าว
เราร้องเพลง
ใช่ไหมน้องตอม
เอาเริ่มหรือยัง
บักเน่าก็ร้องเพลง
เอาเริ่มเริ่มตั้นลูกร้องเพลงหน่อยลูกเอาซ้ำเอาร้องเลยลูกน้องตั้น birthday to you
เอากำเลย
Happy birthday
Happy birthday เอากล้องมา to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
อ่ะอวยพรแม่
Happy
อ้าว
บุ๋มด้วย
birthday อ้าว
เอารอบเดียวปะ
ขอให้อะไร
เฮ้ย
ไม่พอแล้ว
นิวต้ามาหาป๊าป๊านี่เร็วๆนิวต้ามาหาป๊าป๊าก่อนนิวตันครับ
อะไรนะ
มาหาป๊าป๊าเร็วๆตัน
นิวตันหาป๊าป๊าหน่อยเร็วให้ป๊าป๊าอุ้มหน่อยไป
นิวตันมานั่งป๊าป๊าเร็วมาถ่ายรูปกับป๊าป๊านี่เร็ว
นั่งกับป๊าป๊าหน่อยลูกไปเร็ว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 
มาตรงนี้มาตรงนี้มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้กับ
อาเป่า
มามาเดี๋ยวถ่ายรูปให้มา
ป๊าป๊าเร็ว
อาเป่าอามิตันเป่าอันนี้ให้
ลูก
เอาพี่ตันเป่านี้
หน่อย
เป่าเลยลูกเอาเอาเอาเป่าไปแล้ว
เป่าเลยลูกมา เป่าเลยดูน้องตอมเป่าหมดแล้วอันนึงเป่าเลยลูก
เป่าไปไม่ได้ตั้งตัวเลยลูก
เป่าลูกไปพรให้ผม
เอาตั้นเป่า เป่าเป่า
อะ
เว้ย
แรง
เป่าอีก
เป่าเลยลูกเป่าเลยอ่า
เว้ย
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
เป่าอีก เอาถ่ายรูปเลย
ย่านทันปะอ่าถ่ายรูปให้เอาลูกดูกล้องใหญ่กล้องนี้
ๆดูกล้องใหญ่
ตัดเค้กเอาช็อกโกแลตหรือเอาอะไร
เอาไม่ดูก็ไม่เป็นไรเอาธรรมชาติ
เดี๋ยวนะเป้งนะ ขออนุญาตน้องตอมกินเทียนก่อนนะ
เอาแบบธรรมชาติเลย จ้า
ใช่ครับ
อ่ะน้องตองมานั่งตรงนี้กับแม่เรามาถ่ายรูป
อะตอมนั่งกับแม่บุ๋มลูกเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ถ่ายรูปเลยเรา
อ่ะพี่ตั้นหันหน้าไปมอง
ลูก ยายนิดยังเข้าไปใกล้ๆเอา
นิวตันหันหน้ามองเราเอาไอ้นี่เอาไอ้เน่าด้วย
อ่ะนี่โอ้เขาให้นั่ง
ยิ้ม
เอาลูกนี่ยิ้มยิ้มนะแป๊บซี่เลยลูกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเป้งส่งให้แม่บุ๋มอ่าอ่า
อ่ะยิ้มหน่อยตอนยิ้ม
คือมาบางหนามันน่ะ
อีกอีก คือบางหน้าล่ะลูก
เธอจะเอามือไปบังหน้าลูก
เอามือออก
เอาดูกล้องดูกล้องอีกรูปหนึ่งลูกยิ้มแป๊บซี่แป๊บ
น้องตอมทำไม
อ่ะยิ้มเร็วนิ่วตันนั่งดีๆลูก
ซี อ่านิวตันไม่ดู
ทำดีๆนิวตัน
อันนี้ก็ยัง
ทำดีๆลูกเร็วๆยิ้มเร็วๆทำมือ
น้องตอมยิ้มดี
เอา
ด้วยทำมือด้วยเร็ว
ตอมยิ้มสวย
เดี๋ยวพี่เลือกให้เอาเป็นอย่าง
ทำมือรักเร็วๆลูกทำมือรัก
กดรัวๆเดี๋ยวเลือก
ทำมือรักเร็ว
ๆนี่เขาทำอย่าง
ให้
ๆ
อ่า
นี้มิ
ทำอย่างนี้
สวยสวย
นิฮาร์ท
เออเขาทำอย่างนี้ ยิ้มด้วยเอาไอ้เน่ายิ้มด้วย
โอ้ยหล่อมากเลยน้องนิตันหล่อมากลูกอะฮะ
เอาเอาเน่าไปทิ้งเลยน่ะ
อ่ะกล้องกล้องโอเค
เอาตองหันหน้ามา
โอเค
โอเค
ตอมมองกล้องเป๊ะ
กล้องกล้องดูเป้งหน่อยลูกอ่ะยิ้มยิ้ม
เอามองมองมองยิ้มเร็วๆ
อ่ะยิ้มยิ้มเดี๋ยวจะได้กินแล้วลูกโอเคโอเคเอาได้แล้ว
จะได้กินมา โอเคพอก็ได้อ่ะ
รัวซัตเตอร์ให้แล้ว
นี่ไปวางไหน
หนูหนู
อ่ะเดี๋ยวต้องเอารถออกก่อน
ยองไหม อย่ายองไหม
อ้าวรถไถ.